สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มสามนะครับกับผมนายพิชาผ่องอภัย
ดิฉันนางสาวชนาภัทร ศรีแก้วค่ะ
กระผมนายมูฮัมหมัดอาซอบบีรูค่ะ
ดิฉันนางสาวอัสมาเจมาค่ะ ดิฉันนางสาวบิสมิลาติค่ะ
และดิฉันนางสาวฟาดิละห์ บิรานีค่ะ
ครับวันนี้พวกพวกกลุ่มของกระผมนะครับ จะมาพูดเกี่ยวกับชาวพื้นเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับผลกระทบจากการปกครองของจักรวรรดินิยมอย่างไร
ด้านแรกนะคะ ด้านเศรษฐกิจ ชาติตะวันตกเข้ามายึดครองและปรับระบบเศรษฐกิจให้รองรับการผลิตและการส่งออก เช่น ปลูกยาง ปลูกข้าว ปลูกพืชเศรษฐกิจ ชาวพื้นเมืองจำนวนมากถูกบังคับให้ทำงานในไร่เหมือง หรือโรงงานในฐานะแรงงานราคาถูก ที่ดินทำกินถูกยึดเป็นของรัฐหรือบริษัทเอกชนจากชาติตะวันตก ทำให้ชาวพื้นเมืองสูญเสียสิทธิในที่ดิน เศรษฐกิจที่ท้องถิ่นพึ่งพาตลาดโลกมากขึ้น เกิดความเสี่ยงต่อภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ
ด้านการเมือง สูญเสียอำนาจอธิปไตยและการปกครองตนเอง ถูกควบคุมโดยผู้ว่าการหรือข้าราชการที่แต่งตั้งจากเจ้าอาณานิคม อาณานิคม ระบบกฎหมายและการปกครองท้องถิ่นถูกปรับให้สอดคล้องกับผลประโยชน์ของเจ้าผู้นำท้องถิ่น บางส่วนถูกลดบทบาทเหลือเพียงตัวแทนของจักรวรรดิ
ด้านสังคม โครงสร้างชนชั้นเปลี่ยนไป เกิดชนชั้นปกครองใหม่ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชาวตะวันตก ความเหลื่อมล้ำระหว่างคนเมืองกับชนชั้นเพิ่มสูงขึ้น ประชากรเกณฑ์แรงงานและย้ายถิ่นฐานเพื่อทำงานในพื้นที่ผลิตพืชเศรษฐกิจและเหมืองแร่ค่ะ
ด้านวัฒนธรรมและการศึกษาการศึกษาแต่ก็มักจำกัดอยู่ในคนส่วนน้อย เจ้าอาณานิคม การศึกษาแบบตะวันตกถูกนำเข้ามา ซึ่งแม้จะเป็นจะเปิดโอกาสให้บางกลุ่มได้เรียนรู้วิทยาการใหม่ วัฒนธรรมและความเชื่อท้องถิ่นถูกลดทอนหรือตีความให้หรือตีความใหม่ให้สอดคล้องกับอุดมการณ์ของศาสนาของเจ้าของอาณานิคม เช่น คริสตศาสนาแพร่แพร่เข้ามาแทนที่หรือแข่งขันกับความเชื่อตั้งแต่เดิมครับ
ผลระยะยาว แม้ทางเหนือได้รับเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ถนน รถไฟ ไฟฟ้า แต่ประโยชน์ส่วนใหญ่ตกอยู่กับจักรวรรดิ การตื่นตัวทางการเมืองและชาตินิยมเกิดขึ้น นำไปสู่การเคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราชในต่อในเวลาต่อมา
โดยสรุปนะครับ ชาวพื้นเมืองต้องเผชิญทั้งการถูกกดขี่เอารัดเอาเปรียบและการสูญเสียอัตลักษณ์ แต่ในขณะเดียวกันก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมที่กลายเป็นรากฐานสำคัญต่อการพัฒนาและการต่อสู้เพื่อเอกราชภายหลัง ครับสำหรับกลุ่มของพวกผมนะครับ จบการ present เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ